คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ขออนุญาตค่ะ
นักเรียนวันนี้ก็มีเด็กใหม่ย้ายเข้ามานะ แนะนำตัวหน่อย
ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ชื่อดาวนะคะ เป็นเด็กใหม่เพิ่งย้ายมาเรียนวันแรกก็ฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ
อืม ไปนั่งกินข้าวอยู่หน้าห้องนะ กินข้าวมายังเช้านี้ ชอบกินข้าวอะไร
ไปดาวเราไปกินข้าวกัน
ไปสิกำลังหิวพอดีเลยไป
เออดาววันนี้กินอะไรดีอ่ะ
กินข้าวผัดก็ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวดาวนั่งรอนะเดี๋ยวเขาไปซื้อ
เปิดดูดิใครมา
คงจะเป็นเด็กมีปัญหาจากโรงเรียนเก่าละมั้ง
ก็นั่นดิ ถ้าไม่มีปัญหาก็คงไม่ย้ายมากลางเทอม
นั่นสิ
เด็กมีปัญหา เด็กมีปัญหา เด็กมีปัญหา
เฮ้ยเออทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย แกล้งนิดแกล้งหน่อยไม่ได้หรอ
ดาวเป็นอะไรไหมอ่ะ
ลูกคุณหนูมาก
เราไปกินข้าวที่อื่นกันเถอะ
ตบมันเลยอีเอิญอีเอิญตบมันตบมันตบมันเออเออสมหน้าดอกคิดว่าแบ๊วเหรอมึงคนอย่างมึงก็ต้องเจอ
หน้ากับหมาจะมั่นหน้ามาเรียนโรงเรียนไฮโซอีกหน้าด้าน
คิดว่าคนอื่นเขามองว่าน่ารักเหรอเขารู้กันหมดแล้วว่าแอบ โห อย่างโดนแบบนี้ จำเอาไว้
แม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ
อ้าวดาวมาสะดึกเชียวมากินข้าวหิวใช่ไหม
ใช่กำลังหิวพอดีเลยโอ้น่ากินมากเลยค่ะแม่
อืมกินเยอะๆนะเราตัวแค่นี้เอง
กินเลย
อืมแล้วไปโรงเรียนวันแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะเพื่อนๆให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลย
อืม อืมดีจังเลยเพราะว่าแม่กลัวว่าเราย้ายไปกลางเทอมอ่ะแล้วเราจะโดนแกล้งเพราะว่าเนี่ยเราก็ตัวแค่นี้เอง
ไม่มีเลยค่ะแม่
อืมดีแล้ว
แม่คะหนูอิ่มแล้วเดี๋ยวหนูขอตัวขึ้นไปอาบน้ำอ่านหนังสือก่อนนะคะ
ได้สิ
ดาวดาวเห็นข่าวนี้หรือยังอ่ะ
ข่าวอะไรหรอ
ข่าวเนี้ย
แต่เราไม่ใช่เรานะเราไม่ได้เป็นคนทำแบบนี้
เราก็เชื่อว่าดาวมันได้เป็นคนทำช่างมันเถอะเดี๋ยวเรื่องมันก็เงียบไปเองแหละ
แต่เราว่าน่าจะเป็นเอิญนะ
อืมเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ช่างมันเถอะเนาะ
ฮัลโหลค่ะ
ครับผมโทรมาจากโรงเรียน เซนต์มาเรียคอนแวนต์นะครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ทราบว่านี่ใช่ผู้ปกครองของน้องดาวหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ครับพอดีว่าทางโรงเรียนได้ทราบมาว่า น้องดาวเนี่ยเขามีพฤติกรรมการขายบริการทางเพศนะครับ ทางโรงเรียนเลยอยากจะทราบว่า คุณแม่เนี่ยรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องที่น้องดาวเขา ทำอยู่หรือเปล่าครับ
อ๋อไม่นะคะ
อืมงั้นเหรอครับ งั้นรบกวนคุณแม่ช่วย สอบถามน้องดาวให้ผมหน่อยนะครับว่ามันมีความจริงมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อโรงเรียนจะได้ดำเนินการต่อนะครับ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ดาวแม่มีเรื่องจะคุยด้วย
ค่ะแม่
มีอะไรจะสารภาพกับแม่ไหม
อะไรเหรอคะ
ทางโรงเรียนโทรมาบอกแม่ว่าลูกอะขายตัวจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่หนูหนูไม่ได้ทำนะคะแม่
แล้วรูปในโทรศัพท์นั้นคืออะไรฮะผู้ชายเนี่ยคืออะไรผู้ชายในโทรศัพท์คืออะไรทำไมเราเป็นเด็กแบบนี้อะฮะแม่สอนมาไม่ดีเหรอฮะทำไมทำไมฮะ
แม่หนูไม่ได้ทำจริงๆนะ
ถ้ายังทำตัวแบบนี้ก็ไปอยู่กับพ่อมึงไป
แม่
เฮ้ย
อะไร
เออเจอแล้วว่าใครเป็นคนทำ
ใคร
ดูดิ
มึงใช่เหรอวะ
ใช่แน่นอน เพราะว่าไปดูตรงเบอร์คนที่โพสต์ แล้วก็มันเป็นเบอร์ของนุก เป็นเบอร์นี้
งั้นเราต้องจัดการ
ทำไมนุกทำแบบนี้อ่ะ
บอกความจริง
งั้นเราก็คงต้องโพสต์บ้างเพื่อบอกความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
นุกทำแบบนี้กับเราทำไมอ่ะ เรารู้ความจริงหมดแล้วนะ เรามองว่านุกเป็นเพื่อนรักของเรามาตลอดเลยอ่ะ
เอ้ารู้ความจริงแล้วเหรอ ก็ตั้งแต่ที่เธอเข้ามาไม่มีใครสนใจเราเลย ทุกคนหันไปสนใจแต่เธออ่ะ ก็ใช่สิเพราะเธอทั้งสวยกว่า เรียนเก่งกว่านี่ ตายไปได้สักก็ดี
ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ทำไมมันต้องเป็นเรา
ตั้งแต่เกิดมา มีใครรักเราจริงๆ บ้าง ทั้งแม่ ทั้งเพื่อนสนิทเรา ไม่มีใครรักเราจริงๆ เลยสักคน สิ่งที่เราจะทำในวันนี้ เราไม่ได้คิดสั้น แต่เราคิดและไตร่ตรองมาดีแล้ว อยากให้ทุกคนเคารพในการตัดสินใจของเรา ลาก่อน
ที่ศรีสะเกษกันหน่อยกับเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นก็คือกรณีที่เนี่ยแหละฮะเด็กผูกคอตัวเองตายเพราะว่าเครียดน้อยอกน้อยใจถูกเพื่อนด้วยกันเนี่ยแหละ Bully ก็คือการกลั่นแกล้งรังแกคุณผู้ชมก่อนตายเขียนจดหมายด้วยลายมือเอาไว้แบบนี้ฮะนี่คือกระดาษที่เขียนด้วยลายมือเป็นข้อความลาตายก่อนที่น้องจะตัดสินใจผูกคอตัวเองนะฮะ น้องมาร์คผู้ตายเขียนข้อความเอาไว้เขียนเสร็จครับน้องกำกระดาษนี้ไว้ในมือแล้วผูกคอตัวเองตายตรงหน้าต่างในห้องนอน